อะไรนะเมวแปแมวแปแมวแปาตบคายมากเลยนะมึงจะยนแคุยกันเอะไราะเสียงโคตดดังเจ้าเจ้าเจ้าหรือว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้ไอ้เี อ m so s o อ r y สรรนรงงงรอระลรรรรเปรรรรโซดอยากกินหมูติรรรนรรรรร ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบ